การ์ตูนไฟตอนชีวิตหรือความตาย นี่เป็นแอนิเมชันการเผยพระวจนะสำหรับคริสเตียนเท่านั้นนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว ทารกแรกเกิดของกอรี่
โตขึ้นต้องแซ่บแน่เลย
ข้าจะวางแผนให้เจ้าดาวิดออกจากอาณาจักรของพระเจ้า
แม่เธอคิดว่าเราเป็นเด็กแว้นเหรอ
ไปตื้นเหรอ
ช่วยดื่มเบียร์แก้วเล็ก ๆ ฉลองกับพวกเราหน่อยได้มั้ยอะ
เค ฉันดื่มได้แค่นิดเดียวนะ
อี เออ ปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิดและมีวาระตาย
เออ
เพื่อนที่ดาวิดเชื่อใจนั้น ได้วางยาพิษและทำให้เขาหมดสติไป
หืม เอ๊ะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เดฟ เธอตายแล้วนะจ๊ะ
อืม ไม่ ฉันยังมีชีวิตอยู่
อืม หูหู
นายฟังไม่ผิดหรอก ฉันยังมีชีวิตอยู่ อืม
ถ้าแกยังไม่ตายทำไมแกมาอยู่ที่นี่ล่ะ
โอ้ นั่นสินะ เออ ที่นี่ เออ ยังไง ทำไมนะ เออ ไม่รู้สิ เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะ
หืม น่าหมั่นไส้จริงๆ
ทำไมฉันรู้สึกว่าที่นี่มันมืดแล้วก็หนาวด้วยอะนะ เฮ้ย ใครเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วปิดไฟเนี่ย ที่นี่ปิดไฟทำไมอะ หวังว่าจะได้คำตอบ
เธอกำลังล้อเลียนเกียรติของฉันอยู่นะ
เฮ้ย เกียรติเกิดอะไรกัน มีพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่สมควรได้รับเกียรติ ใจไหม คำสรรเสริญพระเกียรติสิริเป็นของพระเจ้าผู้เดียว หน่อยแน่ เฮ้ย จำเอาไว้นะ ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่
นายท่านคะ เชลยของเราอยู่ที่ไหนคะ เดฟอะค่ะ
พวกเราวางยาพิษเจ้าเดฟจนตายเลยนะ
เป็นไปไม่ได้ เราฆ่าเขาแล้วนะ เขาฟื้นจากความตายได้ยังไง
รับไม่ได้ ไม่อยากจะตอบอีใหญ่นี่ทำให้ฉันโมโห หุบปากได้ไหมพวกแกต้องไปตามหามันให้เจอและฆ่ามันซะ ข้าต้องการให้เดฟมันตายเข้าใจไหมว่ามันต้องตาย ไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ว้าวพวกเพื่อนสุดที่รักของฉันเลือกสถานที่ได้แจ่มเลยนะพวกเขาน่าจะเห็นฉันเป็นขยะก็เลยเอาฉันมาทิ้งไว้ที่นี่ เฮ้อ นี่พวกเขากะฆ่าฉันให้ตายเลยเหรอเนี่ยพวกเขาต้องกลายเป็นตัวแทนของซาตานแล้วแน่ๆเลย พระบิดาครับได้โปรดอภัยพวกเขาด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วฉันต้องกลับไปอาณาจักรของพระเจ้า
เฮ้ย เราไม่เจอศพมันเลยอะพวก เนี่ยเราทิ้งศพมันไว้ที่เนี่ย ฉันไม่เข้าใจว่าดาวิดฟื้นขึ้นมาได้ยังไงเราฆ่าเขาไปแล้วนะ นี่พวกไม่เห็นเหรอว่าบอสของเราลูซิเฟอร์เอาความตายของเดฟไปไม่ได้
เดฟมันตายไปยังอะแต่ที่รู้ๆอะพระเจ้าของไอเดฟเป็นพระเจ้าที่ชุบชีวิตไอเดฟขึ้นมาจากความตายแน่นอน
เขาบอกว่าพระเจ้าของเขามีฤทธิ์อำนาจมากไม่มีใครเหมือนพระเจ้าองค์นี้และไม่มีพระไหนเทียบได้
เขาโกหกเรา ฉันสงสัยว่าพระเจ้าที่ไม่รู้จักคือใคร
พระเยซูเหรอ
ถ้าพระเจ้าที่เราไม่รู้จักมีพลังมากกว่าลูซิเฟอร์พวกเราควรจะทิ้งเขาและไปรับใช้พระเจ้าองค์นั้น
เป็นความคิดที่ดีนะ เฮ้ย
นายท่านคะเราไม่พบศพของเดฟค่ะ
อะไรนะนี่แกหาเขาไม่เจองั้นเหรอ อืม
อือของบอสหมายความว่ายังไงล่ะคะ
ข้ากำลังสงสัยว่าพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าน่าจะอยู่กับเขาพวกเราเลยมองไม่เห็น พอพอไม่ต้องไปหาเจ้าเดฟแล้วแหละ พวกแกไปพักได้แล้ว พรุ่งนี้ข้ามีงานอื่นให้ทำ
ขอบคุณค่ะบอส อ่าเห็นไหมล่ะพวกบอสไม่ยอมให้เรารู้เรื่องพวกนี้เลย
แต่เขาคือใครกันล่ะ
บางทีอาจจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เราไม่รู้จักก็ได้นะ
ไปตามหาพระเจ้าที่เราไม่รู้จักกันเถอะ
อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่มีอำนาจที่จะฆ่าจิตวิญญาณแต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ที่จะให้ทั้งจิตวิญญาณทั้งกายพินาศในนรกได้ มัทธิวบทที่สิบข้อที่ยี่สิบแปด ดาวิดเดินต้อยๆอยู่กับพระเยซูที่ไหนสักแห่งในเมืองอันมืดมิด ดาวิดเราอยากให้เจ้าแบ่งปันอะไรบางอย่างกับลูกๆของเราที่ตั้งใจแสวงหาเราตามนี้นะ เราได้สร้างชายหญิงทุกคนตามแบบอย่างเราเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตที่กลับเป็นขึ้นมาใหม่เพราะเราคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ยังไงล่ะ ใช่แล้วเราได้สร้างโลกที่สวยงามและบริสุทธิ์สำหรับลูกๆของเราเพื่อเราจะได้อาศัยกันอย่างมีความสุขและสงบสุขและนั่นเป็นผลที่มาจากการที่พวกเขาได้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอบอุ่นเปี่ยมไปด้วยความรักกับเราทุกวันพวกเขารู้จักเราและเต็มใจที่จะนมัสการเราในฐานะพระเจ้าผู้ทรงพระชนในชีวิตของพวกเขา เมื่ออดัม ได้ทำบาป จึงนำความบาปเข้ามาสู่โลกนี้ ความบาปของอดัมได้นำความตายมาสู่คนที่มีบาปอืม อืม แท้จริงแล้วความตายไม่จำเป็นเลยสักนิด ดูนั่นสิดาวิดใครมาน่ะ
อืม พวกนั้นจะตามหาฉันทำไมเนี่ย
อืมพวกเขากำลังมองหาเจ้าอยู่
พวกเขาอยากให้ผมตายเหรอครับ
ไม่นะพวกเขาอยากถามเจ้าเกี่ยวกับพระเจ้าที่เขาไม่รู้จัก
พวกเขาไม่รู้จักพระเจ้าของผมเหรอครับ
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเชื่อนะ เจ้าไปคุยกับพวกเขาหน่อยเถอะ จำไว้นะดาวิดเราอยู่กับเจ้าเสมอ
เฮ้ย นั่นมันไอเดฟนี่นาอยู่นั่นน่ะ
นี่พวกนายอยากจะฆ่าฉัน เพื่อเอารางวัลอยู่ไหม
โอ้ sorry นะทูนหัว เขาไม่คิดว่าจะฆ่าเต็งจริงนะ
คืองี้นะ บอสของพวกเราหลอกพวกเรามาตลอดเลย
ดาวิดนายเป็นเพื่อนฉันตั้งแต่อนุบาล ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านายนะ
ฉันรู้นะพวกนายไม่อยากจะฆ่าฉันหรอก แต่ความต้องการของเนื้อหนังของพวกนายต่างหาก ผีในตัวพวกนายด้วย มันทำให้พวกนายอยากฆ่าฉัน
ความต้องการของเนื้อหนังคืออะไรเหรอ
ดาวิดโปรดให้อภัยเราเถอะ พวกเราผิดไปแล้ว
ได้โปรดอภัยโทษให้พวกฉันเถอะนะดาวิด please เถอะนะ
ฉันให้อภัยพวกนายเสมอแหละพวก แต่มีบางอย่างที่พวกนายอยากรู้ใช่ไหมล่ะ พระเจ้าที่ไม่รู้จักของฉัน
โอ้พระเจ้าของนายต้องดีกว่าลูซิเฟอร์แน่ๆเขาเชื่ออย่างนั้นนะบอกมาเถอะว่าพระเจ้าของนายเป็นใครพวกเราจะได้ไปรับใช้ท่านน่ะ
โอเคพวก พระเจ้าที่ไม่รู้จักของฉันคือ พระเยซูยังไงล่ะ
อุยตะ พระเยซูเหรอ หมายถึงพระเยซูคริสต์ใช่ไหม
พวกเราคิดว่าพระเยซูเป็นพวกขี้แพ้มาตลอด
บอสของพวกนายโกหกและล้างสมองให้พวกนายเชื่ออย่างนั้นยังไงล่ะ ฉันขอบอกความจริงกับพวกนายนะว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่เหมือนเดิมวันนี้วานนี้และสืบไปแต่ในใจของพวกนายปฏิเสธพระองค์ไปแล้วไง มารเป็นศัตรูตัวร้ายเขาเกลียดชังมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกทั้งชายและหญิงเพราะว่าพวกเราถูกสร้างมาตามพระฉายของพระเจ้ามารก็เลยอิจฉา วางแผนทุกวิธีเพื่อจะลักฆ่าและทำลายพวกเรา เขาต้องการจะกัดกินชีวิตของพวกนาย โดยการทำให้พวกนายห่างจากความยินดี ที่จะได้ใกล้ชิดพระเยซูยังไงล่ะ
เอ้ยไอ้พวกทรยศมากับข้าเดี๋ยวนี้เลยเอ้ อ้าวไอ้พวกนี้เนี่ยทำหลังข้ายอกเลยเนี่ย ดิ้นเก่งนะพวกเองเนี่ย
อืมไอ้พวกทรยศไอ้พวกตดไม่มีกลิ่นไอ้พวกไร้สารกันบูดไอ้พวกหูรูดทำงานผิดปกติไอ้พวกทัพพีไม่มีมอก แกไม่ใช่พวกฉันอีกต่อไปชี้ชา
อ่า พวกแกจะได้รับการลงโทษจากการกบฏของพวกแกไอ้พวกกล้วยไม่มีหวีไอ้พวกปีไม่มีคุยไอ้กระเป๋าหลุยของเกไอ้วงลิเกไม่มีระนาดไอ้ของตลาดราคาถูกตึงโป๊ะ
พวกแกคงรู้นะว่าบทลงโทษของพวกแกคืออะไร นี่ข้าตั้งใจให้พวกเจ้ามานั่งบนบัลลังก์ข้าเลยนะพวกเจ้ามันคิดตั๋วเบเบคิดตั๋วตะละลา
บักบอส คุณน่ะโกหกพวกเรามาตลอดว่าไม่มีอำนาจไหนเหมือนคุณ เฮ้ย
อุ๊ยหยาบคายแกว่าฉันขี้จู้เหรอ
พวกเราเชื่อว่ามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าบอสอีกค่ะ
ฮึมใครเหรอ
พระเยซูไงคะ
เอออะไรอย่างอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยพวกเราดูนั่นสิหลมละเนระนาดกันหมดเลย นอนแอ่งแมงสิ้นฤทธิ์เลย เฮ้ยพวกพวกนั้นทำอะไรเราไม่ได้หรอกออกไปจากที่นี่กันเถอะ
บอสครับ พวกมันหนีเราไปหมดแล้วครับ เราจะทำยังไงกันดีครับ
รับไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวรับไม่ได้ ข้าเกลียดชื่อนี้ ออกไปฆ่าพวกมันให้หมด
ต่อมาแต่โดนดน ณทางเข้าเมืองแห่งความมืดมิด ดาวิดกำลังเดินทางกลับฐานที่มั่นสู่อาณาจักรของพระเจ้า
เห็นไหม ตอนที่เธอพูดว่าพระเยซู ลูซิเฟอร์และพวกปีศาจก็ร่วงไปเลย อย่างเจ๋งอ่ะ ถูกใจเด็กแนวจริงๆ
และอาณาจักรของพวกเขาก็สั่นสะเทือนรุนแรงด้วยแหละ
อย่างนี้นี่เองสั่นแงกแงกแงกกันหมดเลยเมื่อได้ยินนามพระเยซู ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ให้พูดชื่อนี้ปะโถเอ้ยโดนหลอกมาตั้งนาน
เฮ้ย นั่นไงเดฟอยู่นั่นน่ะ
เดฟ ลูซิเฟอร์เขาชั่วร้ายมาก พวกเราเกลียดเขา เขาปฏิบัติกับพวกเราเหมือนทาสเลยแหละ
เราอยากหนีจากความโหดร้ายของลูซิเฟอร์ มีแต่พระเยซูเท่านั้นที่ช่วยเราได้ใช่ไหม
ฟังนะพวก พวกนายเคยเชื่อพระเยซูมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายพวกนายก็ทิ้งอาณาจักรของพระเจ้าไป ออกไปอย่างไร้เยื่อใย
ลูซิเฟอร์หลอกลวงพวกเรา เราเชื่อมาตลอดว่าเขายิ่งใหญ่กว่าเทพเจ้าองค์อื่น พวกเราต้องการรับเชื่อพระเยซูด้วยหัวใจและรับใช้พระองค์ได้ไหมลูกพี่
แล้วฉันจะปกป้องพวกนายจากความโกรธของลูซิเฟอร์ได้เหรอฮะ
นี่ไอ้พวกมนุษย์หน้าเต็ม พวกแกคิดว่าจะหนีท่านลูซิเฟอร์ได้เลย เย้ ท่านลูซิเฟอร์ส่งข้ามา ไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้ ข้าจะฆ่าพวกแกให้หมด
อาจจะเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าเอาฉันไป ยังไม่พร้อมจากจากโลกนี้ไปเลยอย่านะ อย่า
เฮ้พวกนายมันปีศาจฆาตกรนี่ แกคิดจะมาทำลายเพื่อนของฉันเหรอ ไม่มีใครกล้ามาขัดขวางจังหวะคนที่จะได้รับความรอดหรอกนะ นี่เต็มล้นเต็มล้นเต็มล้น ไอ้พวกปีศาจสกปรกจงออกไปพ้นทางเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู
เออ ห่อนหลายเออ
ฟังฉันนะพวก พระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็รักพวกนายด้วยนะ พระองค์ไม่เหมือนพระอื่นใด พร้อมให้อภัยพวกนาย แม้พวกนายจะเคยปฏิเสธพระองค์ไปแล้วก็ตาม จุ๊บจุ๊บ
เอ้ยให้อภัยลูกด้วยจ้ะพระเจ้า ลูกกลับใจลูกจะไม่เป็นตุ๊ดแล้ว
ขอโทษ
ได้โปรดยกโทษได้โปรด
เรากลับใจแล้ว
ถ้าพวกนายต้องการพระเยซู พวกนายต้องยอมจำนนต่อพระองค์นะ เชื่อฟังและติดตามพระองค์ทุกวัน
ฮาเลลูยา
ดาวิด เรายินดีต้อนรับพวกเขากลับสู่อาณาจักรของเรา เจ้าได้รับการเจิมด้วยฤทธิเดชของเรา เพื่อนำแกะที่หลงหายกลับมาสู่คอกนี้
พระเจ้าครับ ข้าพระองค์เป็นผู้เฝ้าประตูเหรอครับ
แม่นแล้วลูกชาย เพราะเราไว้ใจให้เจ้าดูแลแกะของเรา เราจะอยู่กับเจ้าเสมอ แล้วจนกว่าจะสิ้นยุค
เฮ้ยพวกกลับกันเถอะ กลับสู่ป้อมปราการที่พวกนายจากมากัน
เอ้ยดูเหมือนไม่มีใครเปิดประตูให้เรานะ
ดาวิด อย่าลืมว่าเจ้าได้ถูกรับเลือกและถูกเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระคริสต์ ให้เป็นผู้เฝ้าประตูในอาณาจักรของพระเจ้า
เฮ้ยเดฟนายเปิดประตูได้ไงอะ
ใช่ พระเจ้าเจิมฉันไว้เป็นคนเฝ้าประตูของพระองค์น่ะ เอาละฉันให้โอกาสพวกนายเข้าไปสู่อาณาจักรของพระเจ้า โดยพระเยซูคริสต์เชิญเข้าไปได้เลยครับ
ณไม่กี่วันหลังจากนั้น ณห้องฝึกซ้อมรบของนักรบอธิษฐานในอาณาจักรของพระเจ้า
เฮ้ยอย่ารุนแรงกับฉันมากเลยนะดาวิดได้โปรดเถอะ please
ไม่ นายยังอ่อนแอเกินไป นี่แหละคือสิ่งที่ศัตรูต้องการเข้าใจไว้ด้วย
นี่ฉันคิดมาตลอดเลยนะว่าคริสเตียนเป็นพวกปวกเปียก
เฮ้ย ซาตานบอกนายมาแบบนั้นเหรอ เขาสอนให้มนุษย์เป็นคนขี้แพ้ พ่อแห่งการมุสา เราต้องเป็นนักรบอธิษฐานที่เข้มแข็งของพระเจ้าสิ